เดี๋ยวจะพาจ่อยเดินนะคะ เพื่อดูกระทู้ขานะ ว่ากระทู้ขาเป็นยังไงเราต้องเดินโชว์ค่ะ ไปจ่อยเดินลูก เดี๋ยวพาเดินนะครับ แล้วก็จะพาไปกินนะ บักหลาอยากกิน เดี๋ยวอีแม่พาไปกิน เอา <laughs> เดี๋ยว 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 ตั้งท่าใหม่ก่อน เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ แล้ว <laughs> ก็ตัวใหญ่เนาะ ว่าเจ้าของอะย้านอยู่เด้ <laughs> ตะกี้ก็ว่าย้านมันเด้ ซุมื้อนี้มันตัวใหญ่แหม บ่ได้ว่าย้านมันแน่ ไปลูก โอ้ กระสวกใส่แม่เด้อ ไป มา หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไปบังคับมัน เออ ปล่อยให้มันเดินไป หรือว่าเดินนำหน้ามัน
โอ้ย ไม่ได้จูงมันนานแล้ว กลัวมันน่ะ โอ้ เพราะมันตัวใหญ่ขึ้นน่ะ ไม่จูงแล้วเด้อในสนามน่ะ โกรธแล้ว ไม่ต้องมาง้อ ฮะ ไม่ใช่อะไรหรอก หนูเพิ่งผ่าตัด หนูก็เลยกล้าๆ กลัวๆ แม่รู้ว่าหนูไม่ชนแม่หรอก แม่น่ะ กลัวเอง อ่ะ ลองอีกสักตั้งมา
ไม่ต้องไปบังคับมัน เออ เดินนำหน้ามันเลย ไม่เดินบังคับมัน ไม่ต้องไปกลัวมัน เดินนำหน้ามันไป เออ
<laughs> ไปเข้าคอกไปลูกไป